อำเภอดอนสักเดินหน้าจัดกิจกรรมช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง และถอดบทเรียนแห่งความสำเร็จ ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอดอนสัก ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน จิตอาสา และประชาชนในพื้นที่ ลงพื้นที่ให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง นายเขิมใจแก้ว บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสอง หมู่ที่สอง ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัด Suratthani ซึ่งจากการที่ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยงได้ลงพื้นที่สำรวจปัญหาและความต้องการของครัวเรือน พบว่ามีปัญหาในเรื่องของมิติด้านรายได้ และด้านความเป็นอยู่ จึงได้จัดกิจกรรม ตู้ยาข้างบ้าน คลังอาหารข้างเรือน โดยได้มีการดำเนินกิจกรรมปลูกผักสวนครัว และพืชสมุนไพร ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนเปราะบาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมพูดคุยกับครัวเรือนเปราะบาง ในการปรับทัศนคติ ปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน
ครับทางศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอดอนสักจังหวัด Suratthani ก็ได้ยึด ข้อมูลครัวเรือนเปราะบางนะครับตามฐานข้อมูล ที พี แมป ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขณะเดียวกันเราก็มีทีมพี่เลี้ยงตำบลได้ออกสำรวจนะครับครัวเรือนที่อาจจะ ไม่ได้ปรากฏอยู่ในฐานข้อมูล ที พี แมป เพื่อได้ข้อมูลตรงตามความเป็นจริงมากที่สุดทีนี้แนวทางในการช่วยเหลือของเราก็วิเคราะห์ศักยภาพของครัวเรือนหลักสี่ทอนั่นก็คือตัวศักยภาพของครัวเรือนเองแล้วก็ทัศนคติของครัวเรือนแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ทรัพยากรที่เราจะระดมจากภาคส่วนต่างๆอย่างวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่รายครัวเรือนของคุณลุงเขิมใจแก้วซึ่งก็มีปัญหาทั้งด้านที่อยู่อาศัย เรื่องความเป็นอยู่การเข้าถึงบริการของรัฐเรื่องสุขภาพและก็เรื่องรายได้ซึ่งครบถ้วนเกือบทุกมิติ นะครับแต่ว่าการช่วยเหลือของเรานี่ก็ระดมมาจากทุกภาคีทุกเครือข่ายโดยเฉพาะยิ่งทางคนในชุมชนเองเนี่ยเขามีกองทุนของระดับชุมชนที่จะให้เป็นทุนประเดิมซึ่งกองทุนของชุมชนเนี่ยก็จัดการโดยทางผู้ใหญ่บ้านและ คณะกรรมการหมู่บ้านผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งนะครับที่เราจะช่วยครัวเรือนที่เปราะบางคอยดูแลช่วยเหลือคนในชุมชนเองในขณะเดียวกันนะครับก็ปรับเปลี่ยนทัศนคติของของคุณลุงเขิมใจแก้วแล้วก็สมาชิกในครัวเรือนนะครับให้ให้ให้มีความรู้สึกอยากที่จะช่วยเหลือตัวเองด้วยให้มีความขยันขันแข็งเด็กๆรุ่นหลานที่อยู่ในวัยเรียนก็ต้องต้องต้องให้ความสำคัญในการไปไปโรงเรียนนะครับซึ่งทราบว่า รุ่นหลานๆของคุณลุงเขิมเนี่ยก็ไม่ค่อยไปโรงเรียนกันเพราะงั้นเราก็ต้องต้องประสานกับทางโรงเรียนสถานศึกษาซึ่งวันนี้ทางโรงเรียนเองก็คุณครูก็มาด้วยแล้วก็ติดตามครัวเรือนของนักเรียนก็พยายามจะให้ไปโรงเรียนเพราะโอกาสทางการศึกษามันเท่าเทียมกันในอนาคตอาจจะดีมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ทางลุงถึงลูกหกคนล้านก็คืออยู่ในนี้เพศบ้านหนึ่งไอ้ลูกสองคนแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็คือเจ็ดคนทั้งมันก็ยี่สิบเจ็ดคน ทั้งผีของปู่ย่าตายายแต่ไม่ใช่ติดลุงติดล้านสามคนแต่พอมันถือทำงานโรงย่างถึงไอ้ลูกก็คือตัดย่าง ทำอาชีพลุงไม่ใช่ทำไรก็คือเหยียบจากอย่างเดียว อย่างเดียวที่ไปทำงานเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้วลุงไปจ้างก็ทำไรทำทุกอย่างทุกสิ่งเลยที่จะต้องแบกต้องห้ามต้องทากต้องคุดนี่คือลุงทำได้แต่ทำเรื่องเขียนเรื่องพนุลุงไม่รู้เป็นนั่งชื่อวัด ทำจากรู้ทำเป็นตั้งแต่นู้ว่าเขาไหนให้ทำเหยียบทิ้งสักสั่งกัดสัก รอยได้แบบนี้สองรอยลุงตัดมาแล้วก็ล้านล้านลูกลูกเก็บเป็นทุกคน ถึงกับผู้ใหญ่ห้าจากให้สู้ชีวิตสู้ชีวิตสู้อยากจะให้ลูกลูกล้านล้านได้ไปเรียนได้แบบนั้นนะให้มันได้ผ่าตัวแล้วคือมันจะต้องถ้าไม่มีความรู้ไรไม่มีสมบัติไรให้มันนั้นต้องต่อสู้สั้นๆไปทำงานจ้างมา โอ้มีข้าวทุกข้าวสารน้ำปลาน้ำมัน ไอ้เครื่องบริโภคคือมากมายกายก้องเป็ดเกยรู้สึกว่าปลื้มใจมากรู้สึกว่าปลื้มใจมากทุกๆคนที่มาช่วยสนับสนุนความลำบากของลุงลุงก็ขอขอบคุณมากทำให้มีกำลังใจ
ในการดำเนินการในวันนี้นะครับก็เชื่อมั่นนะฮะว่าทาง ครัวเรือนของท่านคุณลุงเขิมใจแก้วแล้วก็หลายๆครัวเรือนที่เราทางสจพอำเภอดอนสักจังหวัด Suratthani ได้ดำเนินการมาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยสามารถที่จะดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับเราได้ให้การสงเคราะห์เบื้องต้นในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับเรื่องข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับเครื่องอุปโภคบริโภค บางรายเราก็ซ่อมบ้านซึ่งชำรุดทรุดโทรมบางรายเราก็ก่อสร้างห้องน้ำให้นะครับหลายหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการกันและผมเชื่อมั่นว่าถ้านะครับทุกครัวเรือนเนี่ยได้ช่วยเหลือตัวเองต่อแล้วก็มีชุมชนคอยประคับประคองนะครับแล้วก็มีภาคราชการภาคองค์กรเอกชนช่วยหนุนเสริมเนี่ยทุกครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือตามระบบนี้นะครับสามารถไปได้และก็เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมในช่วงเช้า ทางคณะได้ร่วมพูดคุยและถอดบทเรียน ร่วมกับทางศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช ในความสำเร็จของการดำเนินการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน อำเภอดอนสัก โดยกิจกรรมช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบางในวันนี้ ได้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจกันปลูกพืชผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนเปราะบาง และมีแผนการดำเนินงานให้ครอบคลุมทั้งพื้นที่อำเภอดอนสักที่ได้ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา ครัวเรือนยากจนพื้นที่ตำบลปากแพรก เพื่อให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรม และเกิดการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน นำไปสู่การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติได้อย่างแท้จริง มุ่งสู่ความอยู่รอด พอเพียงและยั่งยืนต่อไป